สวัสดีครับกระแสข่าวดังมาแล้วครับ แอนนาเคลื่อนไหวแล้วหลังโรเบิร์ตรับสารภาพทำเพื่อนเสียชีวิต แอนนาเคลื่อนไหวแล้วหลังโรเบิร์ตรับสารภาพ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวในวงการบันเทิงที่ต่างต้องตกใจกับเรื่องราวนี้เป็นอย่างมากเมื่อโลกออนไลน์มีการแชร์ข่าวของนักแสดงสาวชื่อดังอย่างแตงโมนิดาพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนที่หน้านี้ทางด้านไฮโซปอโรเบิร์ตและกติกได้เข้าพบคุณแม่แตงโมและพูดคุยขอขมากันนั้นไฮโซปอและโรเบิร์ตก็ตกลงขอดูแลคุณแม่แทนแตงโมอย่างดีขอเป็นลูกคุณแม่อีกคนคุณแม่แตงโมก็ให้อภัยไฮโซปอและโรเบิร์ต 100% แต่ไม่ให้อภัยกติกโดยทางคุณแม่แตงโมได้ออกรายการโหนกระแส ซึ่งมีบางช่วงบางตอน ที่คุณแม่เผยว่าคุณแม่ค้างคาใจไม่ไว้ใจแอนนาฮิปโปเพื่อนสนิทแตงโมและกติกที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมด้วย เมื่อถามว่าแอนนาเกี่ยวอะไรเพราะแอนนาฮิปโปคือเพื่อนสนิท ต่อมาพลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญรองผู้บัญชาการภาคหนึ่ง แถลงความคืบหน้าคดีนายไพบูลย์ศรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ตหนึ่งในคนบนเรือยอมรับขับเรือไม่เป็น แต่อยากลองขับทำให้มีจังหวะที่เรือไม่หยุดนิ่งขณะใช้ความเร็ว8 น็อตเป็นสาเหตุทำให้แตงโมพลัดตกเรือบริเวณกาบซ้ายด้านใต้ หลังทำธุระส่วนตัวและพยายามลุกขึ้นมา ล่าสุดแอนนาทีวีพูออกมาโพสต์ความเคลื่อนไหวหลังโรเบิร์ตรับสารภาพเป็นคนทำเพื่อนสนิทแตงโมนิดาตกเรือ โดยระบุว่าขอบคุณที่ยอมรับความจริง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ